ห้าโมงห้าสิบห้านาทีค่ะ สถานีกรุงเทพมหานคร หรือหัวลำโพง ตอนนี้ปู่ จี เค สี่ศูนย์หนึ่งห้า กำลังทำขบวน ให้ สามหนึ่งสาม สามเจ็ดหนึ่งล่าช้า แต่ก็ไม่ทันจริงๆ แทบจะหยุดหายใจ ขบวนธรรมดาที่ สามเจ็ดหนึ่ง ล่าช้า สิบห้า นาที จากต้นทาง วิ่งมาตรงปลายชานชาลาที่ เก้า ค่ะ ถามน้องพอขอรอ บอกว่าขึ้นได้แล้วก็จอดสนิท ก็เลยขึ้นมา วันนี้ปู่ที่ทำสับเปลี่ยนในย่านสถานีกรุงเทพเป็น จี อี เค สี่ศูนย์หนึ่งห้า เมื่อกี้นำริ้วของขบวนธรรมดาที่ สามหนึ่งสาม เข้าไปส่ง ท่อระบายน้ำใกล้จะเสร็จแล้ว รอปิดฝาสแตนเลส เพราะตอนนี้เห็นพนักงานกำลังไล่ติดตามจุดต่างๆ นี่ค่ะ มีบางส่วนก็สามารถปิดฝาได้แล้ว สามเจ็ดหนึ่งค่ะ ออกจากสถานีหัวหมาก วันนี้คนลงที่หัวหมากเยอะเหมือนทุกวัน ก็ยังแน่นอยู่ค่ะด้านบนยังไม่ได้นั่งซะส่วนใหญ่ วันนี้ก็โชคดีมากๆ ล่าช้า แต่เจ้าหน้าที่จอดให้ขึ้น ขอบคุณมากๆค่ะ สายสีเหลืองสวนกันไปสวนกันมา สามสี่ ขบวน Airport Link เพิ่งจะเห็น เกือบ สิบ นาทีค่ะสำหรับ Airport Link ขบวนนี้ จากสถานีหัวหมาก กำลังจะเข้า รามคำแหง ตอนนี้ที่สถานีหัวหมากทุ่มสามนาทีขบวนธรรมดาที่สามแปดสามยังไม่เข้ามาค่ะ ตอนแรกว่าจะไปตั้งแต่ขบวนสามเจ็ดหนึ่งพอดีไปซื้อตั๋วเดือนกลับออกมาเหลืออีกราวสิบห้านาทีขบวนรถธรรมดาที่สองเจ็ดหกและสามแปดสามจะมาก็เลยรอ สถานีหัวหมากทุ่มแปดนาทีเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เดินออกมาแล้วแสดงว่ารถกำลังจะเข้า ขบวนธรรมดาที่สามแปดสามเข้าหัวหมาก กรุงเทพฉะเชิงเทรา แน่นค่ะ
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนเลยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถชานเมืองที่สามแปดสามรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีฉะเชิงเทรา ผู้โดยสารมีตั๋วโดยสารเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้
วันนี้มีสวนแน่ ขบวนธรรมดาที่สองเจ็ดหกกำลังจะเข้ามาได้ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสามชัวร์เมื่อกี้เสียงหวีดลั่นแล้ว
ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีหัวหมากเรียบร้อยแล้วเชิญรับส่งผู้โดยสาร ที่สถานีบ้านทับช้างเป็นสถานีต่อไปค่ะ โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเดินทางเข้ากรุงเทพโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอการโดยสารในชานชาลาที่
สามแปดสามออกจากหัวหมาก
สองค่ะ
สองเจ็ดหกกำลังจะเข้ามา สวน ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งสามทำขบวนสองเจ็ดหก เข้าสถานีหัวหมากค่ะ
ที่นี่สถานีหัวหมาก ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีหัวหมากโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านลงจากขบวน สถานีต่อไปค่ะ
ขบวนสองเจ็ดหกออกจากสถานีหัวหมาก วันนี้ก็พาทุกคนมาชมสถานีหัวหมากเต็มๆค่ะ สามขบวนตั้งแต่ สามเจ็ดหนึ่ง สามแปดสาม และ สองเจ็ดหก สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ